อ่ะท่านผู้ชมฮะข่าวแรกเดี๋ยวดูเรื่องนี้ก่อนก็สืบเนื่องมาจากอยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาตินี่แหละ
ค่ะ
มีการสำรวจจากกระทรวงพาณิชย์บอกว่าทำให้ร้านโชห่วยร้านค้าที่อยู่ในชุมชนเนี่ยยอดขายเพิ่มขึ้นเยอะเลยนะฮะก็เป็นการต่อยอดจากกระทรวงพาณิชย์นะครับไปร่วมมือกับตลาดไท
อืม ค่ะ
นำพวกผักผลไม้เนี่ยฝากขายไปยังรถพุ่มพวง
อืม
กับข้าวไหมครับกับข้าว
อ่า
นี่ ขายถึงบ้านเลยครับท่านผู้ชมฮะเรื่องนี้ครับนายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์เปิดเผยหลังจากที่ปล่อยรถคาราวานรถเร่ธงฟ้าฝ่าภัยโควิด สิบเก้า นะฮะว่ากระทรวงพาณิชย์เร่งกระจายผักผลไม้ให้ออกไปสู่ผู้บริโภคผ่านช่องทางต่างๆมากขึ้นเบื้องต้นเนี่ยเน้นการกระจายผลไม้ที่ผลผลิตเริ่มทยอยออกสู่ตลาดในประเทศผ่านช่องทางปกติไปก่อนนะครับหรือว่าทางออฟไลน์อย่างเช่นตลาดสดซูเปอร์มาร์เก็ตและเพิ่มการขายผ่านรถพุ่มพวง นายจุรินทร์กล่าวนะครับว่าต้องช่วยกระตุ้นการบริโภคในประเทศและเพิ่มช่องทางกระจายสินค้าออกไปให้ถึงประชาชนให้เร็วที่สุดแล้วก็ถูกที่สุดด้วยก็เลยใช้แนวทางนี้แหละครับเอาของไปให้ลูกค้ามากขึ้นแทนที่จะรอให้ลูกค้ามาหาซื้อของเหมือนเคยจากนั้นปลายเดือนเมษายนพร้อมเดินหน้าโครงการส่งออกผลไม้ไปยังต่างประเทศผ่านทางแพลตฟอร์มออนไลน์ต่อไปนะครับซึ่งก็จะมีการเปิดตัว partner อีกครั้งสำหรับรถเร่ธงฟ้าฝ่าภัยโควิดด้วยเดี๋ยวเราฟังเสียงเรื่องนี้ครับจากคุณจุรินทร์ครับ
รถเร่ ธงฟ้าฝ่าภัยโควิดนะครับ หรือว่ารถพุ่มพวงของ กรมค้าภายในกระทรวงพาณิชย์ก็มีสินค้าสำคัญเจ็ดตัวด้วยกันขณะนี้ก็เดิมก็มีหกก็เพิ่มผลไม้หนึ่งตัว ถัดจากนี้ถ้าเป็นไปได้ก็จะร่วมมือกับตลาดนะครับในการจัดรถเร่พุ่มพวงผลไม้เป็นการเฉพาะด้วยถ้าหากว่าผลไม้ทะลักออกมามากในบางช่วงรถเร่ธงฟ้าฝ่าภัยโควิดของกระทรวงพาณิชย์มีสองร้อยห้าสิบคัน ก็เพิ่มวันนี้เป็นต้นไปหนึ่งร้อยคันรวมแล้วก็จะเป็นสามร้อยห้าสิบคันในการออกให้บริการกับพี่น้องประชาชนในเขตกรุงเทพมหานครแล้วก็ปริมณฑลรถเร่ธงฟ้าฝ่าภัยโควิดก็เป็นส่วนหนึ่งในการที่จะเข้าไปช่วยเติมเต็มประชาชนที่อยู่กับบ้านตามนโยบายของรัฐบาลนะครับไม่จำเป็นต้องออกมาซื้อของถึงข้างนอก เพราะรถเร่ไปบริการถึงบ้านถึงชุมชนนะครับ
ค่ะและนอกเหนือจากนี้นะคะก็ยังได้มีการหารือร่วมกับนายประดิษฐ์ภัทรประสิทธิ์ค่ะเจ้าของตลาดไทยและนายกสมาคมการค้าตลาดกลางการค้าส่งสินค้าเกษตรไทยเพื่อที่จะหาแนวทางช่วยเหลือเกษตรกรและผู้ประกอบการค้าส่งค้าปลีกผักผลไม้ในช่วงของวิกฤตโควิด สิบเก้า นะคะแล้วก็ร่วมมือไปกับไปรษณีย์ไทยค่ะรวมถึงแพลตฟอร์มการค้าต่างๆด้วยการทำแคมเปญสนับสนุนการบริโภคผลไม้ไทยเกรดพรีเมียมเพื่อที่จะส่งเสริมการกินของดีในราคาประหยัด ส่วนด้านออนไลน์ค่ะก็จะมีการเปิดตัว partner อีกครั้งหนึ่งนะคะในช่วงปลายเดือนเมษายนนี้ ซึ่งเชื่อว่าหลายคนรอคอยดิฉันเป็นคนหนึ่งที่ชอบ
ครับ
ซื้อผักผลไม้อย่างเงี้ยออนไลน์
อืมอืม
แต่อย่างหนึ่งที่สำคัญเลยตัวผู้ประกอบการเองก็ต้องสร้างความเชื่อมั่นนะส่งสินค้ามาก็ต้องเป็นสินค้าที่ดีมีคุณภาพไม่เละไม่ช้ำอะไรอย่างเงี้ยมันต้องสร้างความเชื่อถือตรงนี้ด้วย
อ่าใช่ อืม
เพราะบางทีคือถ้าพ่อค้าแม่ค้าผู้ประกอบการไม่รับผิดชอบ
นะ ครับ
ไม่ไม่คือบางทีส่งมาของช้ำเต็มเลยของเสียเต็มเลยการแพ็กเกจจิ้งก็สำคัญเหมือนกันอืม
เออ อืมเพราะพวกนี้มันของสดไง
ใช่
มันไม่ใช่ของแห้งใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเรื่องของการแพ็กเกจจิ้งการขนส่งอันนี้สำคัญมากๆเลย
ใช่ค่ะ ค่ะ
นะฮะ